ลูกชายคนเล็กตอนนี้เติบโตขึ้นมาแล้วให้นามว่ามังรายจากพระเอกน้องเจมส์จอมพลลูกพ่อแก่ ในบทบาทของมังรายพร้อมด้วยศิลปินตัวน้อยครับออกมารับใช้ผู้ชมด้านหน้าเวที น้องติ๊กราชัน ดูซิว่ามังรายจะมีความสำคัญอย่างไรและชมงานการแสดง จากทีมงานหวานมาตลอดทองหยอดลูกนารายณ์
หัวใจมังลาย มันเล่นตลก ตอนนี้ ผมตกหลุมรัก แอบเห็นน้องนั้น มันนานนัก แม่เขา ยึกยักมองตา สถานะนี้ แค่พี่น้อง แม่เขา คอยจ้องขัดใจ ถ้าผมไม่บอก ออกไป ผมคง ไม่หายโหยหา รักกุสุมา ใจข้าที รักแต่น้องคนดี นานมา
ขอกราบผู้ชมหญิงชาย ที่มาในคืนนี้
ลองไปรับรางวัลก่อน
พระเอกตัวน้อยช่วยปาณี อยู่วัดที่ไกลถิ่น รักษาใจต้นเน่ไม่ได้ลิเกหากิน
ตั้งใจ
ทุกวันนี้ อยู่บ้าน อยู่กับแม่นางพญา กับน้องอีกหนึ่งคน นั่นก็คือกุสุมา พร้อมเพื่อนด้วยเพื่อนรักอีกหนึ่งคนเราเนี่ยชื่อว่ามังลาย เพื่อนชื่อว่าอะไรนะ ชื่อมังเลย มังเลยเลยไปไหนอะ เลยไปไหน อ๋ออันนี้ไม่ได้นัดมานะอันนี้ไม่ได้นัดมา เลยเงียบเลยเงียบ ผมเนี่ยมังลายผู้นี้ล่วงรู้ความจริง ว่าน้องสาวของผมกุสุมาเนี่ยไม่ใช่น้องแท้ๆแอบมอง มาตลอด แอบรักกุสุมา แต่แม่นะสิ คอยขัดขวางผมตลอดวันนี้ ความรักของผมที่ให้กุสุมา มันทนไม่ได้แล้วจะไปบอกกุสุมาให้รู้เลย ไปไหม ดวงใจ ที่มีเพียงเจ้า เอ๋ยรักเจ้าหมดใจ จะรักน้องนี้ไม่เสื่อมคลาย เอ๋ย รักเจ้า แจ่มจันทร์
หมายใจจะไปบอกความรักกับกุสุมา อะไรจะเกิดขึ้นเราชมผลงานการแสดงจากพระเอกหวานมาตลอดทองหยอดลูกละลาย ภูมิใจเสนอ
จะไปหา กุสุมา เอ๋ยบอกความในใจ แอบรักน้องนี้ จึงมากมายเอ๋ย เต็มอุรา ไป
มุ่งหน้าไปหากุสุมา